ครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม เจอกัน EP 3 ป๊าด เบิ่งครับผมนี่ พุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่งครับผม ป๊าดโธ่ หลายคัก หลายคัก ตัวนี้ตัวแก่ครับผม เอาครับผม พุ้นนะ พุ้นนะ ไหม เด้ ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวมาเอาสองตัวไปก่อน เบิ่งครับผม พี้ครับผม พุ้นนะ อยู่กันเป็นคู่เลยครับผมนะ อู้ พุ้นนะ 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 ป๊าดโธ่ เป็นตาสะออนครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ตัวหนึ่ง ป๊าดโธ่ครับผม อุ้ย บ่เคยเห็นพ้อหลายทีเถอะครับผม ปาด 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 เบิ่งครับผม พี้ครับผม ตัวนี้ก็แม่นเด้อครับเด้อนี่ ตัวนี้ ตัวพี้ครับผม อันนี้คาดเพิ่นครับผม ไป ไป ไปครับผม โอ้ พี่น้องครับผม พี่น้องครับ ป๊าดโธ่ หลายคักอีหลีครับผม ปีนี้ครับผม พุ้นนะ เห็นบ่ครับผม โอ้ย บ่หวาดบ่ไหวครับผม เบิ่ง จักจั่นครับผม ก็ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับผม จากหนาวๆครับผม เหงื่อเต็มเสื้อครับผม เอาครับผม หากันต่อครับผม ไป จวดครับผม โอ้ย สุดยอด สุดยอด ฮะ พี้เด้อ แต่ว่าเอ็กได้หลายเด้ พี้เทิง เทิง เทิงพี้ พุ้นนะครับผม พุ้นนะ ป๊าดโธ่ มาครับผม ปาด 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 โอ้ สุดยอดครับผม บ่เคยเห็นจักจั่นหลายปานนี้จักเทื่อครับผม ไปครับผม เอาครับผม ไปหากันต่อคนเด้ เด้ครับผม เห็นแล้วครับผมนี่ ป๊าดโธ่ พุ้นนะครับผม พุ้นนะ อุ้ย พี้นาครับผม พุ้นนะ โอ้ย เบิ่งครับผม พุ้นนะ ป๊าดครับผม บ่ธรรมดา เอาครับผม ไปหากันต่อครับผม พุ้นนะ พุ้นเด้ เห็นบ่ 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 เห็นเด้ ปีนท้องลงเลยครับผม ฮะ อู้ หลายคักครับผม ป๊าด เพิ่นได้เคิ่งคุแล้วครับผม <laughs> ว่าไปเคิ่งคุ เอาครับผม เบิ่งผลงานครับผม พู้นน่ะ เอาครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็กด้วยครับผม ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับเนาะ ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ